ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เก็บตกประเด็นร้อนหลังเกมอาร์เซนอลบุกยัดเยียดความปราชัยให้เวสต์แฮม 5-2 ในศึกพรีเมียร์ลีก อาร์เซนอลคว้าชัยชนะ 3 เกมติดต่อกันเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน กับเกมที่มีถึง 7 ประตูพร้อมกับเรียกความมั่นใจกลับมาได้แบบเต็มตัวในการไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ 1. ความแน่นอนและบอล 2 ของอาร์เซนอลเกมนี้อาร์เซนอลอาจจะได้ประตูแรกจากจังหวะเตะมุม แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาเหนือกว่าก็คือ การครองบอลที่ทำได้แบบเบ็ดเสร็จ บางช่วงได้มากกว่า 80% ซึ่งมาจากการที่พวกเขาออกบอลได้อย่างแม่นยำ อีกทั้งยังเก็บบอล 2 จากจังหวะเกมรุกของตัวเองได้ทั้งหมด นั่นทำให้เวสต์แฮมโดนขึงดันเกมไม่ขึ้น ทั้งที่วันนี้อาร์เซนอลแทบไม่ได้เพรสซิ่งแดนบนมากนัก เพราะเกมบุกของเจ้าบ้านไม่แม่นยำมากพอ เสียบอลเร็วและกลายเป็นบอลข้างเดียวตลอด 37 นาทีแรกที่ทำให้พวกเขานำห่างถึง 4 ประตู 2. ปืนใหญ่กับเซตเพลย์สุดอันตราย เกมรุกของอาร์เซนอลกลับมาร้อนแรงทะลุทะลวงอย่างมากตั้งแต่กลับมาจากคัมแบ็กช่วงเบรกทีมชาติกับ 13 ประตูจาก 3 เกมในทุกรายการที่ทำได้ ส่วนหนึ่งที่ต้องให้เครดิตมากคือลูกตั้งเตะของพวกเขายังคงมีอันตรายอย่างยิ่ง วิธีการเล่นของพวกเขาในวันนี้มองได้ถึงการเล่นบาสเกตบอล ทุกคนมีหน้าที่เป็นตัวหลอกเพื่อให้คนเพียงคนเดียวได้โอกาสซึ่งรู้ทั้งรู้ว่าจะเปิดไปหาใคร แต่ก็ยากจะป้องกันได้ ซึ่งเกมนี้ 2 จาก 5 ประตูจุดเริ่มมาจากเซตเพลย์ อีกทั้งหลายครั้งที่เซตเพลย์สร้างปัญหาให้คู่แข่งได้เป็นอย่างมาก 3. ขุนค้อนมีลูกฮึดและจุดโทษที่ 2 ของเกม ว่ากันด้วยทรงบอลเกมนี้อาร์เซนอลนำห่างแบบมีทรงชัดเจน แต่การเสีย 2 ประตูใน 4 นาทีของพวกเขาก็ทำให้เกมนี้มันมีอะไรให้ตามต่อในครึ่งหลัง ความผิดพลาดครั้งแรกในแนวรับที่เปิดช่องให้แทงทะลุไปแบบง่ายๆนำมาซึ่งการเสียประตู ก่อนที่จะมาโดนอีกประตูจากการยิงฟรีคิกสุดสวยของเอเมซอนทำให้ผลต่างแม้จะตามหลังถึง 2 ประตู แต่ความรู้สึกมันคนละเรื่องจาก 37 นาทีแรกอย่างสิ้นเชิง กระทั่งจุดโทษที่ 2 ของปืนใหญ่ในช่วงทดเจ็บกลับกลายเป็นการดับความหวังของเจ้าบ้านที่จะกลับมาได้ไปอีกครั้ง 4. ครึ่งหลังกับบอล 2 ที่มากขึ้นของขุนค้อนและความเหนียวแน่นของทีมเยือน สกอร์ที่ตามหลัง 3 ลูกเวสต์แฮมไม่มีทางเลือกต้องบุกสู้เท่านั้น และสิ่งที่พวกเขาทำได้มากขึ้นคือการโถมเกมบุกและเก็บตกบอล 2 ได้ ซึ่งเป็นจุดแตกต่างจากครึ่งแรก อาร์เซนอลพยายามที่จะดึงเกมช้าออกบอลให้แน่นอน ฝ่ายหนึ่งใจร้อนอีกฝ่ายเล่นชะลอเกม ความเสี่ยงอาการบาดเจ็บของผู้เล่นจึงเริ่มมากขึ้นตามมา สิ่งที่อาร์เซนอลทำใน 45 นาทีหลังคือการเล่นเกมให้แน่นอนมากขึ้น พวกเขาครอบครองบอลน้อยลงกว่าในครึ่งแรกก็จริง แต่เกมรับที่เหนียวแน่นและการไม่เสียโมเมนตัมของเกม ระยะห่าง 3 ประตูจึงไม่ลดลง แม้เวสต์แฮมจะบุกเข้ามาแล้วมีช่วงเวลาเก็บบอล2ขึงเกมเข้าใส่ได้บ้าง มันก็ไม่มีอะไรมากกว่านั้น ปืนใหญ่เล่นประคองตัวไป เปลี่ยนตัวสำรองลงไปเรื่อยๆ ตามเวลา ก่อนจบเกมนี้ด้วยชัยชนะแบบเด็ดขาดกับ 5 ประตูที่เกิดขึ้นตั้งแต่ 45 นาทีแรก คะแนนความสามารถเด็กปืนช่วงนี้โคตรดุ ปืนใหญ่ร้อนชาบุกถล่มขุนค้อนคารัง 5-2 ดาบิดรายา 6.5 คะแนน มาโดนทางเวสต์แฮมยิงไล่มา 2 ประตูติดๆในช่วงท้ายครึ่งแรก แต่ทั้ง 2 ลูกก็โทษอะไรรายาไม่ได้เลย โดยเฉพาะฟรีคิกของเอเมอร์สันยิงได้หมดจดจริงๆ ครึ่งหลังไม่ได้มีลูกยากอะไรให้ต้องออกแรง แต่จุดที่ต้องชมคือการออกบอล รายาจ่ายทะลุลายเพรสเวสต์แฮมได้สวยหลายครั้งเลยกาเบรียล มากัลเญส 7.5 คะแนน เวลาอาร์เซนอลได้เตะมุมชัดเจนว่าเป้าหมายอยู่ที่กาเบรียล อยู่ที่ว่าเขาจะสลัดหลุดการประกบไปยังจุดนัดพบได้หรือเปล่า ถ้าทำได้ก็เป็นเรื่องแบบที่ลูกนำ1-0 และลูกที่ 5 ที่เขาเป็นคนเรียกจุดโทษได้ แต่ช่วงพักครึ่งเขาโดนเปลี่ยนตัวออกไป ก็ไม่รู้ว่าเป็นปัญหา concussion จากจังหวะที่โดนฟาเบียนสกี้มาชกโดนศีรษะหรือว่าเป็นอาการบาดเจ็บเดิมที่มาจากนัดสปอร์ติ้ง วิลเลียม ซาลิบา 7.5 คะแนนเกมรับโดดเด่นแข็งแกร่งเหมือนเช่นเคย ทางบอลเหลี่ยมบอลไม่ยากในการตามประกบอันโตนิโอ ครึ่งหลังต้องแบกคีบอร์ซาลิบาช่วยซ้อน จะมาพลาดก็ช่วงทดเจ็บของครึ่งหลัง ที่สื่อสารกับรายาไม่ดี จนเกือบทำให้เวสต์แฮมยิงไล่ขึ้นมาได้ ริคาโด คาลาฟิโอรี่ 6.5 คะแนน โดนเปลี่ยนออกในช่วงต้นครึ่งหลังเหมือนคาลาฟิโอรี่จะมีปัญหาบาดเจ็บแถวต้นขา ก็ต้องดูว่าจะรุนแรงหรือเปล่า ส่วนฟอร์มการเล่นในสนามถือว่าทำได้ดี คุมโบเว่นจนแผลงฤทธิ์อะไรไม่ออก ยูเรียนทิมเบอร์ 7 คะแนน ต้องถนอมหน่อยสำหรับทิมเบอร์ เพราะตอนนี้แบ็คขวาเหลือแค่เขาคนเดียวแล้ว ฟอร์มของทิมเบอร์ยังคงยอดเยี่ยม โดยเฉพาะเกมรับปิดพื้นที่ได้ดีมาก ถ้ามีจังหวะก็พร้อมขึ้นไปสนับสนุนช่วยต่อบอลในเกมรุก จอร์จินโญ่ 7.5 คะแนน ออกสตาร์ตตัวจริงในลีก 2 นัดติด เพราะทั้งปาเตกับเมริโนนัดกันไม่พร้อมลงสนาม รูปร่างและความแข็งแกร่งของจอร์จินโญ่เป็นรองทางฝั่งเจ้าถิ่นชัดเจน แต่ก็ยังมีลูกเก๋าลูกนิ่งทั้งจังหวะขึ้นเกมและการเก็บบอล2ทำได้เนียนมากมีจังหวะดักสกัดสวยๆ 2 หนตอนที่เวสต์แฮมมีโอกาสจะได้สวนกลับเร็ว เดแคลน ไรซ์ 6.5 คะแนน ไรซ์วันนี้มาในรูปแบบสายพลังงานเต็มสูบ เพราะต้องวิ่งชดเชยความสดช่วยเก็บพื้นที่เวลาที่จอขึ้นไปบีบสูง หน้าที่ในการขึ้นบอลทางซ้ายเลยดูเบาไปนิด มาร์ติน โอเดการ์ด 7.5 คะแนน การทำงานของประตูที่ 2 ของอาร์เซนอลต้องชมตั้งแต่จังหวะยกบอลแบบเหลือกินของโอเดการ์ดไปให้กับซาก้าได้หลุดเข้าไป แล้วเพื่อนก็เรียกความมั่นใจในการสังหารจุดโทษให้ทีมหนีห่าง 3-0 บูคาโย่ ซาก้า 8.5 คะแนน ครึ่งแรกเล่นเป็นพระเอกเลยยิง1แอสซิสต์2แล้วเป็นคนเรียกจุดโทษเองอีก1พอมีโอเดการ์ดกลับมาซาก้าเหมือนได้ buff ทำให้เขาได้บอลในพื้นที่ที่ได้เปรียบตลอดไม่ต้องแบกหลังแอ่นเหมือนก่อนหน้านี้ ตอนนี้ซาก้าทำไป 10 แอสซิสต์ในลีกจาก 12 เกมแรก แบบนี้มีลุ้นทำลายสถิติแอสซิสต์สูงสุดต่อซีซั่นของอองรีกับ KDB 20 แอสซิสต์ เลอันโดร ทรอสซา 7.5 คะแนน กลับมาสตาร์ตตัวจริงหลังจากลงมาสำรองแล้วมีสกอร์นัดก่อน นัดนี้ทรอสซาเป็นคนยิงจ่อๆให้ทีมนำ2-0 ก่อนจะวางบอลเร็วให้ฮาแวร์ตหลุดไปยิงลูก 4 แต่ลูกที่โดนเวสต์แฮมตีไข่แตกทรอสซาไม่ทันได้สังเกตวาน-บิสซาก้าที่สอดเข้าไปยิงประตู ไค ฮาแวร์ต 6.5 คะแนน ยิงประตูในลีกไม่ได้มาพักใหญ่ วันนี้ฮาแวร์ตกลับมายิงประตูได้อีกครั้งกับการได้หลุดเดียวไปยิงประตูนำ4-0 จากนั้นก็พอมีลุ้นประตูอีก 1-2 ครั้ง แต่จังหวะเข้าชาร์จฮาแวร์ตไปไม่ถึงบอล การเก็บบอลการต่อเกมกับเพื่อนก็ทำได้โอเค อาจมีช้าไปในบางครั้ง ตัวสำรองยาคุบคิเวล 6 คะแนนนาทีที่ 46 แทนกาเบรียล ลงมาเล่นในครึ่งเวลาหลังแทนกาเบรียลช่วงนี้เห็นชื่อคีเวอแฟนปืนก็หวาดเสียว ซึ่งก็มีลูกโฉงฉางให้เห็นอยู่บ้าง ดีที่เวสต์แฮมไม่ได้กดดันอะไรมาก ก็พอให้คีเวอประคองตัวไปได้ โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก้ 6 คะแนนนาทีที่ 56 แทนคาลาฟิโอรีวันนี้ได้ลงมาเล่นเร็วเพราะเหมือนคาลาฟิโอรีจะมีปัญหาบาดเจ็บ ภาพรวมซินเชนโก้ก็ถือว่าทำผลงานใช้ได้ เกมรับก็ไม่ได้มีจุดผิดพลาดอะไรมาก จังหวะต่อบอลก็ทำได้ดี กาเบรียล เชซุส 6 คะแนนนาทีที่ 74 แทนโอเดการ์ด ราฮิม สเตอร์ลิง 6 คะแนนนาทีที่ 74 แทนซาก้า อีธาน วานเนลี่ไม่มีคะแนนนาทีที่ 84 แทนทรอสซา อัปเดตอาการกาเบรียลและริชชี่บทสัมภาษณ์อาร์เตต้าหลังเกมชนะเวสต์แฮม 5-2 มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์หลังเกมบุกไปเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 5-2 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เป็นชัยชนะ 3 นัดรวดของอาร์เซนอลหลังกลับจากเบรกทีมชาติ ครึ่งแรกยิงประตูรวมกัน 7 ประตูเทียบเท่าสถิติสูงสุดของพรีเมียร์ลีกผมไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนแต่มันบอกได้ว่าเป็นเกมที่บ้าคลั่งแค่ไหน ทั้งสองทีมมีความเฉียบคมหน้าปากประตูมาก เพราะในช่วงเวลา 30 นาทีที่น่าตื่นตาตื่นใจ คุณจะเห็นได้ทันทีว่าทีมเราต้องการมันมากแค่ไหน ทั้งเป้าหมายความมุ่งมั่นและคุณภาพที่เราแสดงออกมา เราทำได้ 3 ประตูในรูปแบบที่แตกต่างกัน และยังยิงประตูที่ 4 ได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วย แต่หลังจากนั้นเราเข้าสู่ช่วงที่คุณภาพเฉพาะตัวของคู่แข่งมีบทบาทสำคัญ สกอร์กลายเป็น 4-2 และเกมก็ยังเปิดกว้าง คุณสัมผัสได้ถึงพลังงานที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็มีคำถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ผมคิดว่าการยิงประตู 5 ลูกเป็นเรื่องที่ดี เพราะมันช่วยทำให้ทุกอย่างสงบลงได้สำหรับครึ่งหลัง เราสามารถเล่นในแบบที่เหมาะสมกับเรามากขึ้น คุณภาพของทรอสซาการทำประตูและความจริงที่ทุกคนรู้ว่าต้องพร้อมอยู่เสมอ ทุกคนต้องยกระดับของตัวเองและพิสูจน์ว่าคู่ควรกับโอกาสลงสนาม และเมื่อพวกเขาได้รับโอกาสนั่นคือเวลาที่พวกเขาได้แสดงศักยภาพออกมา ซึ่งพวกเขาก็ทำได้ดี ทีมจะมีโบนัสให้นิโคลัสโยเวอร์ไหม นั่นเป็นคำถามสำหรับเขาและสัญญาของเขา ผมไม่แน่ใจหรอก ผมไม่ได้เป็นคนเจรจาเรื่องสัญญานะ ช่วยบอกแท็กติกเกี่ยวกับลูกตั้งเตะของอาร์เซนอลหน่อยได้ไหม ผมไม่เข้าใจขอโทษด้วย สถิติส่วนร่วมกับประตูของบูคาโย่ ซาก้าน่าเหลือเชื่อมากเพราะมันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในฟุตบอล นักเตะที่สามารถสร้างช่วงเวลาสำคัญและอิทธิพลต่อสกอร์แบบนั้น คุณก็รู้ว่ามันมีคุณค่ามหาศาล แม้ว่าคู่แข่งจะรู้เขาก็ยังทำได้อย่างต่อเนื่อง นั่นคือเครดิตสำคัญที่ต้องยกให้เขาเลย ขุมกำลังสำรองของอาร์เซนอลสำคัญมากเรามีปัญหากับกาเบรียลและมีปัญหากับริกกี้ด้วยเมื่อวานเรายังเสียโทมัสปาเตกับไมล์ไปซึ่งเป็นข่าวร้ายมากแต่สิ่งที่ผมพอใจจริงๆคือยาคุบต้องลงมาและทำได้ดีมากเช่นเดียวกับอเล็กซินเชนโกส่วนจอร์จินโญผมคิดว่าเขาโดดเด่นมากในวันนี้นั่นคือตัวอย่างของระดับที่เราต้องการเพราะเราต้องการทุกคนในทีมให้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดทุก3วันและมันเป็นสัญญาณที่ดีที่ทีมทำแบบนั้น การเปลี่ยนตัวกาเบรียลช่วงพักครึ่งมันเกี่ยวข้องกับอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้ ที่เขามีในเกมกับสปอร์ติ้งลิสบอนกับอาการปวดที่เขารู้สึกเราจึงตัดสินใจเปลี่ยนตัวเขาออก เกี่ยวกับอาการของคาลาฟิโอรี่บูคาโยสบายดีคาลาฟิโอรี่มีการเจ็บเล็กน้อยในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาแน่นอนว่าเขาเคยได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่ายังรุนแรงมาก่อนเราจึงต้องจัดการเวลาลงสนามของเขาวันนี้เราก็ทำแบบเดียวกัน ปาเตกับเมริโนไม่มีชื่อในเกมนี้น่าเสียดายที่ทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บและเกมนี้มาเร็วเกินไปทำให้พวกเขาไม่ได้มีชื่ออยู่ในทีม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ